สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ผมพาทุกท่านมาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณ ตีสี่ครึ่งครับ มาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าๆกัน เพื่อความแข็งแรงของร่างกายครับ มาครับมาวิ่งกัน วันนี้เอาสักห้ากิโลครับ มาวิ่ง มาวิ่งด้วยกันครับ ไป มาวิ่งออกกำลังกายกัน เอาละครับ วิ่งมาได้ เกือบห้ากิโลเมตรแล้วครับ ใช้ได้ครับได้เหงื่อแล้ว เอาละครับ วันนี้ผมวิ่งมาได้ ห้ากิโลเมตรแล้วครับ วันนี้ เบาๆครับ มาออกกำลังกายกันตอนเช้าเหงื่อออกแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายยามเช้าของเสือน้อยมังกรน้อย ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ